รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบพิมพ์ฐานสูง วัดชนแดนสร้างปี 2505 ราคา 20,000 ถึง 30,000 บาท รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดน 94 ปี พ.ศ. 2516 หลวงพ่อทบวัดชนแดนรูปหล่อชุดเสา 5 ปี 2516 ครั้งที่สองของวัดชนแดนปี พ.ศ. 2516 รูปหล่อ 94 ปีรุ่นนี้เป็นพระหล่อจากโรงงานโดยการฉีดหรือเทน้ำโลหะลงแม่พิมพ์พร้อมๆ กันหลายๆ องค์ มีนักเล่นบางกลุ่มเรียกพระรุ่นนี้ว่าเป็นหล่อโบราณ แต่จริงๆ สร้างแบบหล่อฉีดจากโรงงาน เพราะว่าพระที่หล่อโบราณจริงๆ ต้องเทกันที่วัดทำด้วยฝีมือช่างชาวบ้านแท้ๆ พระชุดนี้เมื่อเทเสร็จจากโรงงานก็จะมีการขัดด้วยผ้าขัดไฟฟ้าและยาขัดเพื่อตกแต่งผิวพระให้เรียบลบมุมลบคมตามส่วนต่างๆ เวลาลูบพระชุดนี้จะลื่นมือไม่สะดุดคมและบางองค์จะมีคราบยาแดงจับตามองค์พระ ยิ่งทำให้พระดูง่าย จากนั้นก็มีการเจาะรูที่ใต้ฐานเพื่อบรรจุเม็ดกริ่งแล้วก็อุดรูด้วยทองแดงแล้วขัดขัดปัดปัดให้เรียบอีกที พระชุดนี้จะมีกะไหล่ทองด้วย และบางส่วนจะมีการบรรจุกล่องตราเพชรด้วย แต่หายากมาก บางส่วนก็ไม่ได้บรรจุกล่องแล้วนำมาให้หลวงพ่อปลุกเสกที่วัดชนแดนเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2516 พระชุดนี้สร้างจริงจากโรงงานจำนวน 5,000 องค์นำเข้าพิธีจริงๆ 2,500 องค์ และทุกองค์จะตอกเลข 9 สีใต้ฐานทุกองค์หลวงพ่อปลุกเสกนาน 2 วันแล้วนำพระชุดนี้ให้ประชาชนได้บูชาในวันที่ 7 เมษายน 2516 เหรียญหลวงพ่อทรัพย์วัดบ้านงิ้วจังหวัดชลบุรี เหรียญรุ่นแรกราคา 5,000 บาท หลวงพ่อโสธรปี 2500 พิมพ์กำไลมือกำไลเท้าราคา 10,000 บาทบวกลบ เหรียญหลวงพ่อแดงหลังหลวงพ่อเจริญออกวัดพลับพลาปี 2514 เนื้อเงินราคา 30,000 บาทบวก ลบ พระกริ่งรุ่นทิ้งทวนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2536 เนื้อนวะราคา 3,000 บาทบวกลบ.
เหรียญหลวงปู่ทวดกระโดดบาทหลวงปู่ดู่เสกปี 2530 ราคา 8,000 บาท เหรียญรูปไข่หลังพัดยศหลวงปู่โตะเนื้อทองแดงปี 2518 สวยๆ ราคา 10,000 บาท เหรียญกรมหลวงชุมพรปี 2531 หลวงปู่ดู่เสกราคา 3,000 บาท เหรียญหลวงปู่ดุลย์วัดบุปผาราม จังหวัดสุรินทร์ รุ่น 8 รอบปี 2526 ราคา 3,000 บาท พระสมเด็จมงคลมหาลาภปี 2499 คุณแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธกรุงเทพมหานครราคา 5,000 บาท เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรุ่นใต้ร่มเย็นปี 2526 ราคา 1,000 บาท เหรียญรุ่นสุดท้ายปี 2519 ออกวัดช้างเผือกราคา 3,500 บาท